สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอัปเดตกิจกรรมที่จะมาในวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสะสม Proof of Combat นะครับ จะเป็นตัวเหรียญที่เราสะสมไว้สู้กับเมื่อเราสู้กับพวกโจรสลัด สู้กับเรือต่างๆนะครับ ยิ่งมีศัตรูที่ powerful แข็งแกร่งเราก็จะได้เหรียญมากขึ้น ศัตรูเลเวลสูงเท่าไหร่เราก็ได้ Proof of Combat มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็เป็นเหมือนกับทุกครั้ง กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ได้จากกิจกรรมนี้ก่อนหน้านี้เราไม่นับนะครับ เราเริ่มนับตั้งแต่เราเล่นกิจกรรมนี้ในวันจันทร์นะครับ Proof of Combat รางวัลที่ให้ก็จะเป็น Escape ที่ของผสมนะครับ ก็จะเป็นระดับ A เพื่อให้ได้เป็นระดับ S นะครับ อุปกรณ์ต่อเรือระดับ 1-19 ตัวโปรโมทเมดแล้วก็ Training Mate นะครับ ในการแข่งขันกันแล้วก็สะสมเหรียญ Proof of Combat นี้ ใครได้เหรียญเยอะก็ได้เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ให้รางวัลเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง แล้วรางวัลลดหลั่นกันไปนะครับ ก็ ranking ก็เป็นปูเจมเพชรน้ำเงิน ส่วนประกอบเรือ แล้วก็ของผสมระดับ Superior ก็เป็นของระดับ A นะครับ เป็นกล่องที่เคยได้กันนะครับ กล่องผสม กิจกรรมนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังขอบคุณมากนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เตรียมตัวจัดเมดลูกเรือใช้ต่อสู้กันนะครับเก็บไปเรื่อยๆ สู้กันเลย ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาอัปเดตต่อไปนะครับ